ผมก็ใช้ ภาษาพ่อคุณนะ ผมบอกว่าทำงี้ก็ไม่ถูกแล้วทีนี้พี่ผมที่ว่าอยู่กู้ภัยแพร่เหมือนกันนะเขาก็ จะเข้า มาห้ามแล้วเขาก็ ต่อย ต่อยพี่ผมก่อน ผมก็เลย เข้าไป แล้วก็ มี น่าจะเป็นพวกเขาใส่เสื้อสีขาวเข้ามาต่อย ต่อยตรงต้นคอผม ครับต่อยแล้วก็ พวกผมก็ป้องกันตัวเนาะผมก็ เอาคืน
ในส่วนสมาคมก็คือเป็นองค์กรเอกชนนะภาคเอกชนที่เป็นอาสาสมัครนะครับ เราก็ต้องดำเนินการในส่วนรวมนะครับ แต่ใน ส่วนผู้ปกครองแต่ละ อาสาสมัครแต่ละคนนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องมีการพูดคุยกันว่าเขาจะเอาอยัางไงนะครับส่วนผู้ปกครองนะครับ
อืม
ก็เพราะว่าเด็กก็มีนะครับ วัยรุ่นของเราอายุยังไม่บรรลุนิติภาวะ ก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองเขาครับ ว่าจะทำไง เดี๋ยวในนามสมาคมต้องประสานกับผู้ปกครองดูก่อนนะครับ
แต่ในส่วนของเรานี่คือเราจะเข้าแจ้งความใช่ไหมคะ
ครับแจ้งความเขาที่อาสาสมัครที่โดนทำร้ายร่างกายนะครับ
อืม
ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายครับ
นี่คือจะเอา
ผมจะต้องดำเนินการให้ถึงที่สุดครับ
โอเคค่ะ ในห้อง ข้างในพี่ณรงค์
เจ็บหนักก่อน
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
เจ็บหนักก่อน
กับต้อง
ครับ
โดนเตะ
เข้าข้าง
เอาง่ายๆสรุปถามว่า
ได้เบอร์แล้วผมจะโทรมาหาเนาะ ถ้าผมมาเดี๋ยวผมใส่ซื้อเดี๋ยวจะไประงับเอา ร้อยเวรเป็นฮับคดีละ
ผู้ปกครอง
อายุตัวไหนเนี่ย หมูเนี่ยอายุตัวไหน
19
19
ไอ้น้องที่เจ็บเนาะที่เจ็บเนาะอยู่ที่ไหน
ที่เจ็บนะอายุ14ครับ
ตายนะ สอบประคำยากเออนี่ ไอ้การยัง มันคิดถึง
ต้องไปเคลียร์กับผู้ปกครอง
แล้วผมไปติดต่อ
14 คน
ใจเย็นพี่ใจเย็น มึงเจอกู ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นหยุดก่อนพี่ใจเย็นเย็น
วันนี้นะเจอแล้วไง
พอนั่ง โอ้เมียกู ตั้ม มาดูหัวหลุมเนี่ย หน้าโรงพยาบาลแปะเนี่ย มาต้องหนีมาต้องหนี
มัน
ไหน
ตำรวจที่นี่นะพี่หยุดใจเย็น
รู้ตีกูด้วย
ใจเย็นพี่ใจเย็นน้องมาช่วยพี่ เรากลุ่มจะน้องกู เหี้ยกูว่าช่วยยังมาตีกูหรอก
แม่มา
เหี้ย
เอามาดิมาดิ
ไหวเอ้ย
มันว่าอย่างอ่ะเอาไปลง
โทรศัพท์ผมอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับไหนรถอยู่ไหนรถไหน
อ๋อหาเมียผม
รถไหนรถนี่
อันนี้ครับ
รถนี่เว้ย
ครับพี่
ครับ รถดำแหละ
พี่เอานี่ไป
เออ แล้วพี่บังใคร ปานเก่งเพนี่
ไหวเอ้ยเอาบอลลงได้ ติดคุก4 ปีป้อมึงเหรอ
เดี๋ยวมาเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นนะ
มึงเป็นคนแป้ไอ้สัตว์ มึงเป็นคนแป้
แล้วกูก็เลี้ยงคนออกมา
ใช่
เขามาถึงกันบอก
เขาไปรักษาตัวเดียว
หัว
ระวังดิรถจะชนเรา ไอ้นะพอดูพอ
เปลี่ยวไอ้นั่นนะ
พอ
ใช่เปลี่ยวไอ้นั่นนะ โอ้โห อันนั้นเดียวผม โอ้โหร้อนร้อนสี น้องหมา น้องอยู่ได้เราเนี่ยเขาผม
เตย
อุตส่าห์มาช่วยอะครับผมดูเตอะพี่น้อง ดูเถอะ
ไอ้เสื้อขาวไปตีเขาก้อนพี่เห็นก็น้องไอ้เสื้อขาววิ่งมาตีเขาก้อนพี่
ใช่
วิ่งมาตีไปบูมนะวิ่งมาตีเขาก้อนนะ
มาตีเขา
วิ่งไปแจ้งความ
ไอ้นี่อย่ามาห้ามกันเสียมาตีเขา ไอ้นี่มาห้ามมูแล้วก็เสื้อมาตีเขาเห็นไหมไอ้เสื้อขาวนะ
เห็นแล้วไอ้เดินมาตีไปบูมวิ่งมาตีไปบูมแล้ววิ่งมาหลัง พี่น้องกับเบอร์ไม่จริงเหรอ
น้องโดนเขาถอยจนเนี่ยในโรงพยาบาลเนี่ย
ไปก็
ไอคิวเป็นไรของคิว
ไอ้เอ๋ยเราเอ๋ยแค่ปีนี้ขาเวทเอ๋ยแค่ พี่จี้เหรอคิว นี่ก็ได้แบบนี้ไง
ไอ้เหี้ยกูอยู่แล้วมึง
ได้ครับได้
นั่นน่ะได้เสื้อขาวน่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้มันอยู่ก็
ไอ้เหี้ยของมัดตีกูมาต๊อกโอ้โหไอ้ มัดหรือทำสองคนพ่อ
แต่ให้น้องฟ้องเอานักเลยเอานักฟ้องมันเมา
บูมไปแจ้งความพวกนี้ไปแจ้ง
ไปแจ้งความ
ตีกู
จะได้เรียกนี่ก็ต้องถึงหูพี่ เอาแล้วแต่นี่เขามาช่วยเขาบ่ได้ไงเลย
พีเอ็มเลือดออก วิ่งมาตีบูมอ่ะ กันเนาะ ห้องปีเมื่อมาเลย
เข้าห้องน้ำอยู่ตะกี้เอิญมา
ไอ้ดูกระโดดไอ้โดนเตะไอ้โดนเตะ
แกแหละด้วย
วายแต่ผลสุดท้ายมาหมู่เดียวกัน
คนใต้เขา
ก็ท่านนี่หมู่เดียวกันนี่
แต่มันที่ไอ้เสื้อขาวมาตีหมูกูไอ้
เออ
ไอ้เสื้อขาวมาตีหมูกู
ก็นั่นไงเออ
ใช่ไอ้เสื้อขาวเนี่ยมาตีกูไอ้นี่มันที่ไอ้นี่มันจะมาห้าหมูมันเสียงมาตีหมูกูไอ้แหม
เดี๋ยวผมน้องขอตีไอ้ไฮมาเจนเดอร์
ได้ครับได้ครับ ไอ้นี่มาห้าหมูเสียงมาตีหมูของแหมอ่ะ
เนี่ย
ตีขาวเนี่ยมัน
ตีงอนนี่ไง
ไม่ต้องโดนแหละ
อันนี้ก็โดน
เออน้องโดนแล้วน้อง ลุกขึ้นไปสวนนั่นไง ตีสูตรลงนั่นแหละไม่ใช่สูตรนะก็คือตีไปปุ๊บเออแล้วไข่ตีมันกูหันไปมันตีปุ๊บ
ไอ้เขามีว่าเปิดปีแล้วเห็นแล้วเขาอยู่เปิดปีก่อนเลย
เมื่อ ปีหันน้องยืนหลังปีน้อง
ขาสั้นหมด
น้องถ่ายคลิปวิดีโอไว้แล้ว ปีอ้อมปีอ้อม ปีอ้อม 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 เจอกูลงภาคไอ้สัส กูได้ยังนักอ่ะ เหี้ยได้เจ็บน้องบ่ยอม
พอเดี๋ยวพี่ป๋องโม่พี่ป๋อง